งามล้ำปานวาดอำนาจเจริญ เมืองฟ้า ธรรมเกษตรเขตพัฒนา ปรัชญาพอเพียงร้อยเรียงใจมั่น
กลุ่มเกษตรกรทำนาคึมใหญ่ จดทะเบียนเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2549 สมาชิก 95 คน คณะกรรมการดำเนินการ 9 คน ข้อมูลทางการเงิน ณ วันที่ 31 มีนาคม 2565 ทรัพย์สิน 1,400,000 บาทเศษ หนี้สิน 920,000 บาทเศษ ทุนของกลุ่มเกษตรกร 530,000 บาทเศษ การประเมินมาตรฐาน ปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 กลุ่มเกษตรกรผ่านมาตรฐาน และความเข้มแข็งของกลุ่มเกษตรกรอยู่ในระดับชั้นหนึ่ง การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในระดับองค์กร ทุนดำเนินงานทั้งสิ้น 1,400,000 บาทเศษ ในจำนวนนี้เป็นทุนที่มาจากทุนเรือนหุ้นและทุนสำรองจำนวน 500,000 บาทเศษ คิดเป็นร้อยละ 34.77 ของทุนดำเนินงานทั้งหมด ปีบัญชีสิ้นสุด 31 มีนาคม 2565 จัดสรรกำไรสุทธิเป็นเงินสำรองจำนวน 4,300 บาทเศษ คิดเป็นร้อยละ 16.60 การดำเนินโครงการที่ส่งเสริม การน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ กลุ่มเกษตรกรทำนาคึมใหญ่ ได้จัดอบรมสมาชิกจำนวน 23 ราย เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และแผนการดำเนินโครงการ และเปิดโอกาสให้สมาชิกได้มีส่วนร่วมนำเสนอความคิดเห็น ในการพัฒนาคุณภาพชีวิต และสิ่งแวดล้อมในชุมชน โดยใช้งบประมาณจากทุนศึกษาอบรมของกลุ่มเกษตรกรเองจำนวน 2,649 บาท และสมาชิกสมทบบางส่วน ผลสัมฤทธิ์ของโครงการ สมาชิกที่เข้าร่วมโครงการ สามารถลดรายจ่ายในครัวเรือนได้ ด้วยการปลูกพืชผักสวนครัว ครัวเรือนละ 1,440 บาท ต่อคนต่อปี ตัวอย่างสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกผักสวนครัวเพื่อใช้ในการบริโภค สามารถลดรายจ่ายในครัวเรือนได้ หลังจากที่กลุ่มเกษตรกรได้ดำเนินการแล้ว ได้เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ การดำเนินโครงการ ผ่านทางเว็บไซต์ของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดอำนาจเจริญ และข่าวประชาสัมพันธ์ของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดอำนาจเจริญ การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิต สมาชิกที่เข้าร่วมโครงการมีเงินฝากกับกลุ่มเกษตรกร100%สมาชิกที่เข้าร่วมโครงการมีการจัดทำบัญชีครัวเรือน40%สมาชิกที่เข้าร่วมโครงการลดอบายมุขได้40%และสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการมีความสุขแบบพอเพียงครบ4ข้อ สมาชิกกลุ่มเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการมีการจัดทำแผนครัวเรือนเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อกำหนดกิจกรรมที่สมาชิกแต่ละรายจะดำเนินการในแต่ละปี สมาชิกกลุ่มเกษตรกรมีการจัดทำบัญชีครัวเรือนโดยได้รับความอนุเคราะห์สมุดบัญชีจากสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์อำนาจเจริญ กลุ่มเกษตรกรทำนาคืมใหญ่พร้อมด้วยสมาชิกและคนในชุมชน ร่วมกันจัดกิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาดบริเวณหมู่บ้านและวัดในชุมชน
ชาวเมืองอำนาจสร้างเมืองอำนาจเป็นเมืองสวรรค์ คือหนึ่งเมืองในฝัน ด้วยรักผูกพัน อำนาจเจริญ